บ้านแค่นี้คือกัน
ครับผม ลุงทิดแสงทองฟินแลนด์เนาะครับเนาะ ตอนนี้ยามมื้อแลงบรรยากาศดีมากครับ ไปดู บรรยากาศไปเบิ่งบรรยากาศตอนแลงเนาะครับเนาะอ้อม บ้านพักแสงทองเนาะครับเนาะ เนี่ยครับไปเบิ่งบรรยากาศกันเนาะครับเนาะ เนี่ยครับ เนี่ยครับ โอ้เขาก็เขียวดีเนาะ มันเสียงอยู่ห้องวะ <laughs> เออ เอ้ย จานสันบ่ทันได้กลับอีกเที่ยวบ่
บ่ได้กลับเลย
โอ้ อยู่นี่เนาะ
เพิ่นท่านให้กลับอยู่ มันกลับไปก็บ่ได้อยู่บ้านเนาะกักตัว14มื้อเพิ่น
อยู่บ้าน โอ้ค่อยกักตัวกันเนาะ
มาแต่ไสก็ซ้ำเขาต้องกักตัวกันไปไสมาไสโดนๆไปสักระยะมื้อหนึงบ่เป็นหยังสิแล้วก็ไปหรอกครับ
เออ
เนี่ยคือ กักเบิด เมื่อมาก็ยังกักตัว
ฮะ
นั่นแล้วเมื่อก็ยังได้กักตัว
พญานั่นก็กักตัวแม่นบ่โอ้
บ่ได้มาที่บัด
บ่
พี่ที่สารถกับเครื่องปั่นมาส่ง
อ้าวหนิงทินกรครับผ
สวัสดีครับ
ม
รอไปอัดเพลง
บ่
นี่นะครับ
อัดมื้อนี้บ่
อัดมื้อนี้ครับ
อ๋ออัดมื้อนี้เนาะครับเนาะ
รอไป อัดเพลงมื้อนี้ครับผมอัดเขาของอัดมื้อนี้นะครับนอนกำลังตื่นนอนเก็บเสียงนะ
อ๋อ <laughs> บ่
ไม่ยังไรนอนแบบนอนเก็บเสียงอย่างเดียว
อ๋อ
<laughs> นอนเก็บเสียงแบบ ไม่นั่นล่ะพวกนั้นน่ะโอ้โห
ไปอัดบ่ว่าพระเอกไปอัดบ่
<laughs>
พระเอก MV ด้วยพี่น้องเนี่ย
มีบ่
พระเอก MV อ่ะไอ้นั่นไหมไอ้โควิดนี่ยังวะ จุก อุ้ยไปพุ่นมาเนี่ย
ไม่ใช่ว่า
อุ้ย
เจ้าหยา ว่า
โอ้พวก
เขาเจ้าหยาอยู่เนี่ย
ไฟใหม่เบิ่งไฟใหม่เขาไฟใหม่ ไฟใหม่เขา
ว่าเขาจะมาจับบ่
เสาเห็ดโมเมนต์เดียว <laughs> ทีมงานพี่น้อง เอาเดี๋ยวมัน
บอกเจ้าไปเขาบอกว่าเจ้าหยาเลยบอกเจ้า
บรรยากาศยามมื้อแลงครับบรรยากาศตอนแลงครับนี่
ยังมาเลี้ยงยังมาเลี้ยงอัน มื้อนี้บ่ได้ซ้อมหรอกพี่น้อง
บรรยากาศดีมาก
มื้อนี้บ่ได้ซ้อมนะผมรอไปเข้าห้องอัดแล้วก็มื้ออื่นก็ถ่าย MV เพลงผมอีกทีนึงนะครับ
อ๋อ
มื้ออื่นถ่าย MV
ต่ออัดมื้อนี้เนาะ
เมื่อวานนี่เพิ่นอัดของหมอลำหมี
มื้อวานนี่
ที่แรกแม่นที่แรกว่าสิผมไปอัดนำบัดนี้ผมเลยขอท่องเนื้อเพลงให้มันแม่นก่อนให้มันชัวร์นะ
แหน่เฮาบ่ได้เอาอันนี้ ไปเบิ่งอ่านนำบ่
บ่คันเบิ่งนี่แฮงพะวง
แม่นบ่
เออแบบเอาแบบบ่เบิ่งเลย
อ๋อเฮาต้องจำได้ในอันนี้เลยเนาะ
แม่นนอนฟังจนว่ามื้อนี้นอนฟังจนว่าแล้วแบบ เก็บรายละเอียดให้เบิดเลยนะแล้วก็รอเข้าห้องอัดมื้อนี้
เออ บ่
น่าสิประมาณบ่เกิน6 โมงหรือทุ่มนึงนี่แหละครับ
อ๋อ
รอเป็นไทย MV กลับมาก่อนมื้อนี้อัดเสียงมื้ออื่นเฮ็ด MV ครับ
ครับ
เบิ่งรอติดตามว่าจะเป็นเพลงไหนก็รอติดตามในช่องของบอสแพรวพราวนะครับแพรวพราวบอสบิ๊กนะครับ
เออ
เฮ็ดไปทั่วไปทีบ
หางขาดจะไม่ได้ออกจากข้าง
ใครแม่นนั่นเกี่ยวเขาแล้วนี่เอ้ยใครแม่นเขากำลังเหลืองนี่
เออ นี่ครับบรรยากาศตอนแรกนะครับเนาะหลายคนครับหลายคน
แม่น ทีมงานนักดนตรีเริ่มเข้าบ้านพักแล้วครับ
นี่ครับ อาจารย์นักดนตรี
เตรียมที่คุยกันเรื่อง เขาสิซ้อมพี่น้องงานโชว์รอบนี้งานโชว์หลายพี่น้อง
ครับ รอบนี้มันบ่
โชว์หลายนะครับผม
อ๋อ
ได้โชว์ทุกคนนะครับผม หลายผลงานเพลงนะครับ
ครับ
บรรยากาศยามแลงเป็นกับเบิ่งแล้วเนาะ ไม่ใช่ยามเกี่ยวเขาแน่เนาะหอมกินเขากินหญ้านะ
เออ ครับ
อีหลียามแลงครับฝนตกใส่ จังเอ้ยโอ้ยไปทั่วไปเที่ยวตัวเนาะ
<laughs> จักพากันเฮ็ดหยัง
โอ้ยถ่ายเลย
<laughs> ทีมงาน
ว่ากัน
อาจารย์มิกครับ
สวัสดีครับ
อาจารย์มิกมือกีตาร์
ไอ้ตัวว่าตกใส่เพิ่นตัดยางอยู่หั่นนะ หันลงควงลงควงลงควงไปนี่
<laughs>
ไปยังบาดเสียวขอยางมันแตกทีแรกอะ
นี่ครับตอนแรง
มันเป็นเนาะ
ก็
เราในท้องหนามันไปผู้เหรอ
บรรยากาศ
ให้บ้านอยู่บ่
ทีมงานก็ออกมา ตุ่มโฮมกันครับตอนแรกเนาะครับเนาะ
บ้าน
นี่ครับ
มันกลุ่มเลย
ยามแลงออกมาสูดบรรยากาศบริสุทธิ์นะผมก่อนจะของอัด
เออ ก่อนเข้าห้องอัด
ทำเต็มที่แล้วพี่น้อง โอ้
<laughs> เฮ้ย
เฮ้ยก็มั่นใจแล้วก็ยังไม่จูดทิ่มอยู่เห็น
เสื้อดำลงมาเลย เว้ย เดี๋ยวคุยจุกคุณตัวนั้น
<laughs> เออ
บรรยากาศยามแลงสนุกสนานเฮฮาครับผมพี่น้องไปเข้าบ้านพักไปเลย
ครับ
เอาดึงเขาดึงเปิดเองได้สิ เอาเปิดได้สิ
มันได้ซ้ำนี่มันบ่ย่อออกจากล่างมัน
เนาะ
นี่ครับ โอ้แจ่มใสครับอากาศแจ่มใสมากเลยครับ
อากาศดี
โอ้ นี่ครับหนิงทินกรก็มาฮอดมื้อวานนี่ครับ ตอนแรกก็นัดกับผม วันพุธว่ามื้อนี้ล่ะที่มานำกันแต่ว่าทินกรก็ได้ออกมาอัดเสียงก่อนครับ มาอัดเสียงก่อนเนาะครับเนาะก็เลยมาก่อน มาวันอังคารผมก็ได้มาวันพุธตามที่นัดกันกับ
ต่ำแลนก่อนเลยนะต่ำแลนก่อน
หนิง ทินกรนะครับ นี่ครับ
ต่ำแลนต่ำหมด
ไปโลดหางขาดอีกโอ้
<laughs>
มือนักตีมาครบครับ
เออ
มือนักตีมาครบก็เหลืออาจารย์ต๊อด
ใส่ จานตอดกับ
แล้วก็
จานโตย
มือกลองอาจารย์บิวอาจารย์ตุ้ย
ครับ
อาจารย์เต้ย
เอ่อ
จัดเอิร์ด เหลืออยู่4-5คนพี่น้อง
อ๋อ
มื้อก็น่าสิเริ่ม
เขามาแล้วแม่นบ่
แม่นเริ่มซ้อม
ครับ
โอ้หลายหลายหลายโชว์หลายโชว์รอบนี้หลายโชว์ยังหลายโชว์เลย ไม่ได้บ้านพักกับพี่น้องเอ้ยไม่ได้ไปใส่ดอกอ้าวนี่ดิ
อ้าว แดนเซอร์ครับ
ขาวอ่ะมันเราดีขาวอ่ะ
ขาวอยู่บ่
หนาไหม
โอ้หนา
ใส่คิ้วอย่างใส่คิ้วอย่าง
ใส่แตงโม
เข้าใจว่า
ไปดู พิษอยู่บ่เบิ่ง
บ่สิพิษอย่างมันเป็นเหล่าเป็นเบียร์อันนี้ไหม
นี่ครับเอ็ม
นี่
ใส่อันนี้ไหมใส่อันนี้ไหม ใส่อันนี้ไปซื้อนะ
เออ
อ๋อตัวนี้ ทีมบอทก็ดีเด้590ที่ตาใส่อยู่
บ่ได้ใส่สักที ใส่สักที่มัน
เขาได้เขาก็เข้าไหมนี่ดี
เป็นน้ำลกหนวดออกหรือเปล่า
เดี๋ยวดอก นี่ก็หมด มันคนละสีอยู่แหม
เออ
ซ่อมดิซ่อมทาได้ไง
อีหลาบ้านหน้าก็ได้กลับบ้าน อ๋อกลับบ่
จ้า
อ๋ออีหลาบ้านหน้าก็กลับบ้านแล้วครับเฮ็ดแนวกินแล้ว ก็กลับบ้านเนาะครับเนาะ ก็เมื่ออาบน้ำอาบท่านะครับ เนี่ยครับ บรรยากาศตอนแรก <laughs> โอ้ยแจ่มใส แต่ว่าก็ไข่แน่แถวนี่เพิ่นมีฝนตกว่าบ่ตกมามื้อคืนเพิ่นว่า คุณยายตรวจเพิ่นว่าครับมื้อนี้ละกันแม่น เนี่ยครับอากาศคือสิดีอยู่เนาะครับเนาะ เนี่ยครับ หลังครัว อย่างอาจารย์นาคือไปว่างเพิ่ง
เกียร์มันเหลือครับ
<laughs> โอ้ยไปว่างเพิ่ง
เกียร์มันเหลือเกียร์มันเหลือ โอ้ยมอนครับพี่น้อง
อาจารย์นะครับกิษณะบ่
อิสนะชัยชาแนลครับ
กิษณะชัย
เกียร์มันเหลือพี่น้องเลย
นี่ครับ
บังไฟมัดไว้แต่
มือ
2 เดือนที่แล้ว
ท่อมเป็ดครับมือท่อมเป็ดนะครับเนาะ นี่ครับ อย่างเนาะพระเอกคุยกันอย่างเนาะเนาะ
ไปเล่นคุยกันเล่น
<laughs> นี่อย่างเนาะเว้าค่อยๆเนาะ
บ่เขาแคบเอาอะไร
เว้าค่อยๆสับแซบสับแซบสับแซบ
อ๋อมันแคบได้
เดี๋ยวไปแค่บอกได้ถึงมาไทย
แคบตัด
แคบยังรูปบ่
แคบรูปแคบรูปหน้าแคบ
อ๋อ
หน้าปกหน้า
รูปตอนก้นกลุ่มดิ
<laughs> มันบ่ผิดบ่เขาทายไปตัวนั้นบ่นายเป็นหยังบ่ลองมึงบ่
ไหนครับบั้งไฟ
บ่บั้งไฟ
ฮะ
บั้งไฟบั้งไฟจุดบั้งไฟเล่นนะบั้งไฟน้อยบั้งไฟหมก
ช่องอาจารย์นะ
โอ้ช่องอาจารย์นะโอ้
ตอนนี้ผมทำผิดแล้วขัดเปิดรับได้แล้วก็ฮู้บ่ฮู้ว่าผิดบ่ผิด
โอ้เขาถ่ายอยู่ มันช่องบั้งไฟมันหลายอยู่เลย
หลายมันคนละสายเด้อาจารย์นะ
บ่ฮู้กัน
คนละสายคนละสาย
ติดกันไปลบ
เออเขาก็ลบ
ว้า กิจกรรมนี่ตื่นเต้นตลอดเวลา
ทินกร ปิดคลิปเลยทินกร
ครับผมเอาคลิปนี้ก็ สำหรับคลิปของปลุงทิดแสงทองไปแล้วนะพี่น้องก็เอาไว้ซ้ำนี่แหละครับคลิปหน้าจังพ้อกันใหม่ครับผมเพื่อ มีอย่างเด็ดๆมื้ออื่นนะครับผมฝากพี่น้องติดตามกำลังแรงใจทีมงานแสงทองฟินแลนด์ทุกท่านเด้อนะครับผมแล้วก็บ่ว่าจะเป็นนาฬิตาไลฟ์ครั้งที่ 18 นะครับผมมื้อวันเสาร์จะถึงนี้นะครับผมตอนนี้คนที่เข้าอยู่ในกลุ่มตอนนี้ 5,000 กว่าแล้วครับผม
5,000 กว่าแล้วบ่
5,000 กว่าแล้วนะครับผมฝากพี่น้องติดตามกำลังแรงใจครับบัตรคนละ100 บาทนะครับผมมีงานโชว์พิเศษทุกรอบแน่นอนนะครับผมตอนนี้ทีมงานดนตรีก็จะได้เข้ามาเพื่อจะเตรียมการซ้อมเพื่อโชว์งานเพื่อ จะโชว์นะพี่น้องครับผมคลิปนี้เอาไว้ซ้ำนี้คลิปหน้าพอกันไหมขอบคุณที่ดูคลิปจนจบขอบคุณที่ไม่ข้ามโฆษณาไว้ซ้ำนี้สวัสดีครับ
ครับ